สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปชมบริเวณกันนะคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ตอนนี้แอดก็ถางหญ้าไปนะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เมื่อวานมีภารกิจด่วนก็เลยไม่ได้ตัดต่อนะคะ วันนี้มาตัดก็เหลืออีกขย่อมหนึ่ง โอ้ ตอนแรกคิดว่ามันนิดเดียวนะคะ พอตัดไปรู้สึก <laughs> มันเยอะ เนี่ยค่ะ ไอ้ยากองนี่แล้วก็ไปทำกองนู้น เมื่อตอนบ่ายแอดเผาไปแล้วกองหนึ่งนะคะ ด้านหลัง ด้านข้างนู้นแล้วก็กองเนี้ยเผาแล้ว อันนี้ตัดมาใหม่ค่ะ แล้วกองนู้นเพลอเลย เพราะมันยังจุดไฟไม่ติดนะคะ เพราะก้านมะม่วงมันมันเหนียว ต้องรออีกนะคะ เพราะช่วงนี้น้ำค้างมันลงอะค่ะ แดดมันไม่ค่อยมี มันก็เลยเผายาก แอดเผากิ่ง พวก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ต้น ต้นกฐินน้องเขาตัดไว้ไปบ้างแล้วนะคะ ด้านใน ด้านในนู้นกองนู้นค่ะ ก็เหลือนิดหน่อยแล้วนะคะ ก็เอ็ดก็เอาคาดลากลากลากมันให้มันมาสุมๆรวมกันนะคะ เดี๋ยวก็ ให้มัน ชุ่ม มันหายชุ่มก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำค้างมันลง แล้วก็จะเผาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนแอดกลับบ้านนะ ตอนนี้แอดรดน้ำต้นไม้ ด้านในบ้านน้องแล้วนะคะ วันนี้ เพราะว่าต้องแยกโซนกันรด เพราะเรารดเร็วนะคะ ละไอแดดน่ะ มันยังไม่หมดใช่ไหม มันก็แบบต้นไม้มันก็จะไม่ดี ก็รอให้แบบ ตะวันแบบแดดมัน มันอ่อนแรง แต่ประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่งเงี้ยถึงจะเริ่มรดได้นะคะ แดดมันลดแล้ว นี่มันจะค่ำเร็วช่วงเนี้ย ไอ้ก็เลยต้องแบ่งรดเป็นสองโซนนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลัง ตอนนี้เราก็มาดูนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ ตรงแนวเนี้ยเห็นไหมคะ สอแสงสีเหลืองทองอร่ามนะคะ ตอนนี้ ก็หกโมงประมาณหกโมงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แอดก็ จะปิดประตูบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้คงไม่มีใครมาแล้ว อยู่กันสองคนแล้วนะคะ กับแม่ แม่ก็จะปิดประตูรั้วบ้านเลย อ้าว ให้ลุง <laughs> ให้ลุงล็อกเลยนะคะ ชอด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  <laughs> ชวัดเฉวียง นำกล้องไปมุมนู้นก่อนนะคะ ล็อกบ้านแล้วนะคะ พระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะ <laughs> พระกัน พระจันทร์ขึ้นลำไรแล้วนะคะ ตอนนี้ มองเข้าไปนะคะ จากหน้าบ้านไปในบ้านนะคะ ต้นไม้ร่มรื่นไหมคะ <laughs> พระจันทร์ พระจันทร์ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ ไปค่ะ ก็ทำคลิปสั้นๆนะคะ หน้าบ้านนะคะ เก็บบ้านปิดบ้านเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ แกก็จะเข้าบ้านแล้ว นี่แม่ก็เข้าห้องไปแล้วนะคะ <laughs> คุณนาย คุณนายจะเข้าห้องไวนะคะ <laughs> คุณนายจะเข้าห้องไว เพราะข้างนอกมัน แกจะชอบเข้าไปดูทีวีในห้องนอนแกนะคะ นี่แอดก็ดูความเรียบร้อยหน่อยนะคะ รอบๆบ้านนะคะ บ้านแล้วนะคะ ดูว่าไฟมันมอดไหมคะ <laughs> ยังเหลือมัน มันยังไม่ ไม่แห้งดีนะคะ ก็ยังเหลือเป็นบางส่วนนะคะ เผาไปสองขย่อมแล้ววันนี้ <laughs> ไปทีละเล็กละน้อยนะคะ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ไฟน้องเขาติดไฟแสงสว่าง เอ่อ โซลาร์เซลล์ไว้นะคะ ที่หน้าบ้าน ก็เดี๋ยวพอหมดแสงนี่นะคะ ช่วงนี้มันจะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะคะ โซล่าร์ เพราะว่าแดดมันไม่ค่อยออกค่ะ เพราะแดดมันไม่ค่อยออกช่วงเนี้ย มันก็จะไม่ค่อยมีแสงสว่างเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปดูนะคะ ดูความเรียบร้อยของบ้านน้องก่อนนะคะ ว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เนี่ยแสงโซล่ามันยังไม่นี่เลยนะคะ ยังไม่ติด น่าจะต้องมืดกว่านี้อีกหน่อยนะคะ ก็โอเค อ๋อ ในห้องน้องก็ทำงานอยู่นะคะ น้องก็ทำไว้ในในห้องด้วยนะคะ ให้ส่องออกมาด้านนอก อ๋อ ตรงนี้ก็เริ่มติดแล้วค่ะ วันนี้แอดมาสอยมะละกอไปสองใบ แอดยังทำส้มตำทานนะคะ <laughs> แต่แม่คงทานไม่ได้ ทำทานคนเดียวก็ไม่อร่อยเนาะ ก็เอา เอาไปก่อน กลัวกระรอกมันมา มาเจาะนะคะ แล้วก็ญาติๆเขาก็ชอบมาขอกัน เขาก็มาสอยกันไปนะคะ แบ่งกันทาน แบ่งกันกิน <laughs> นะ วิถีชาวบ้านนะเนาะ โอเคนะคะ ตรงนี้ แอดก็โอเค ก็ขอจบคลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้พระจันทร์ส่องแสงแล้วนะคะ ด้านนี้ พระจันทร์ขึ้นแล้วท้องฟ้าก็สวยงามนะคะ โอเคนะจ๊ะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย